เบือ
ตบมึง
ไม่เอาไปตบคน
เจ๊ไก่งามเพราะขน
เออ
คนงามเพราะแต่ง
เฮ้ย
ไม่อะไรไหม
เอาเอาสิ
ทำไมเขาจำได้อะ
เออเออ
หนีเสือ
เบื่อคน
โอ๊ย หนีเสือ
ชีวิตจริงอ่ะ
วัวหาย
ถือปืนถือมีดกัน
เจ๊
เจ๊
เต็มเลย
วัวหาย
วัวหาย
ล้อมข้อ
ว้า
ว้าย
ย จ่ายด้วยจ่าย
ไม่ใช่แล้วทำไมเขารู้อ่ะ
รู้ชัวร์
เจ๊แล้วถ้าแล้วถ้าอ้าปากล่ะจ๊ะอ้าปากเห็นอะไร
เห็นลิ้น
ลิ้นอะไรลิ้นอะไร
อุ้ย
ลิ้นที่ใช้เลย ให้ลิ้นอะไรในปากอ่ะ
ลิ้นไก่
เออ
เอ้ย ในปากเราจะมีไก่อ่ะ ตอบมึงมีอะไรไหม
ตำน้ำพริก
ต่อไปเจ๊จะได้ให้เงินตำน้ำพริกอะไรจ๊ะ
ตำน้ำพริก
ฮะ
ตำน้ำพริกอะไร
ใครจะกินเหรอ นี่หรือตำรวจ
เจ๊
อ๋อเดี๋ยวนะ
รำไม่ดี
เจ๊ตอบให้ถูกได้เงินรำไม่ดี
รำไม่ดี
จะโทษใครโทษปีละทองเหรอ
ว้ายทำไมรอบนี้ถูก
หลังใครแปะทองหลังใคร
หลังช้าง
เจ๊ เจ๊
พี่จอยสุภาษิตเราช้างเยอะ